بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับกับความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องนะครับแฟนเพจหนึ่งห้าหนึ่งเราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้พี่น้องก็ต่อจากเมื่อวานเวลาเราพูดคำนั้นคำนี้นะครับจะพูดคือถ้าพูดบางคำเนี่ยนะอัลลอฮฺอักบัรนะซุบฮานัลลอฮ์มันอาจจะผิดที่ผิดเวลามันก็ไม่มีผลเสียแต่เวลาเราพูดนะครับคำว่าอินชาอัลลอฮ์อย่างเมื่อวานนะครับบางทีถ้าใจไม่ใช่มีผลเสียวันนี้ก็เป็นอีกคำหนึ่งญะซากัลลอฮุคอยรอนอันนี้ครับพี่น้องอันนี้คือคำหนึ่งซึ่งเราใช้กันมากบางคนก็ใช้คำว่าญะซากัลลอฮ์ ตรงนี้ฮะเป็นสิ่งที่อยากจะแนะนำนะครับพี่น้องครับถ้าเราพูดถึงคำว่าญะซากัลลอฮุคอยรอนเนี่ยมันเป็นคำที่มีความหมายคือการขอบคุณเวลาคนเขาให้ของเรา เรารับมาแล้วเราบอกขอบคุณครับกับเราการที่เราบอกว่าญะซากัลลอฮุคอยรอนต่างกันโดยสิ้นเชิงการขอบคุณก็คือการแสดงน้ำใจของเราที่ขอบคุณที่เขาให้ของเรา แต่เวลาเราพูดถึงคำว่าญะซากัลลอฮุคอยรอนนั้นหมายถึงว่านอกจากเราขอบคุณเขาแล้วนะครับเราก็ต้องขอบคุณอัลลอฮ์ด้วยแล้วที่สำคัญแล้วก็ขอต่ออัลลอฮ์ให้ตอบแทนกับเขาด้วย นะครับให้อัลลอฮ์ตอบแทนไม่ใช่แค่ขอบคุณนะเราขอบคุณเขาขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้เขาเอามาให้เราแล้วก็ขอต่ออัลลอฮ์ให้ตอบแทนกับเขาด้วยมันสาม step เลยนะครับนี่สำหรับผู้ชายแต่ถ้าผู้หญิงเขาจะใช้คำว่าญะซากิลละฮุ ญะซากิลละฮุคอยรอนเพราะฉะนั้นสองคำนี้แยกใช้นะครับผู้หญิงอย่างหนึ่งผู้ชายอย่างหนึ่งนั่นหนึ่งต่อหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเขามาเป็นกลุ่มมีผู้หญิงด้วยมีผู้ชายด้วยเราก็จะใช้คำว่าญะซากุมุลลอฮุคอยรอนเราก็จะมีคำว่ากุมุลลอฮุคอยรอนอันนี้ก็เป็นการขอบคุณทั้งหมดเลยเหมือนเวลาเด็กๆบ้านอังกอซัตของผมเนี่ยมีมีคนมาเลี้ยงเด็กๆก็จะตะโกนนะบอกเลยญะซากุมุลลอฮุคอยรอนนะครับนั่นหมายถึงขอบคุณนะที่เอามาให้และเด็กก็ขอบคุณอัลลอฮ์ด้วยและที่สำคัญอัลลอฮ์ขอให้อัลลอฮ์ตอบแทนกับเขาด้วยนี่คือสิ่งที่นะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะให้พี่น้องได้รับรู้ทีนี้ประเด็นมันอยู่อย่างนี้ยาซานี่แปลว่าตอบแทนหรือการให้รางวัลหมายถึงขออัลลอฮ์เนี่ยตอบแทนกับคนที่ให้เราหรือให้รางวัลเราซึ่งมีอยู่สองอย่างเป็นการตอบแทนที่ดีก็ได้เป็นการตอบแทนที่เลวก็ได้ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่ายาซากุลลอฮ์แค่นี้เนี่ยไม่รู้ว่าเราจะให้จะตอบแทนของดีหรือของไม่ดีไม่น้องดูนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เขาตอบแทนในสิ่งที่นะครับที่เป็นของที่เลวเราจะบอกว่ายาซากุลลอฮ์ชารอน นะครับคือขอให้อัลลอฮ์นั้นทรงตอบแทนแก่เขาในรางวัลที่เลว นะครับในขณะที่นะฮะเราจะบอกว่ายาซากุลลอฮุคอยรอนอันนี้ตอบแทนของที่ดีนะเพราะฉะนั้นมันจะมีตัวท้ายให้ชัดว่าดีหรือเลวแต่ถ้าเราบอกว่ายาซากุลลอฮ์อย่างเดียวก็คือตอบแทนไม่รู้ตอบแทนอะไร เพราะฉะนั้นเหมือนกันให้สลามนะพี่น้องแต่อันนี้มันยิ่งกว่าให้สลามสลามก็คือสลามุอะลัยกุมสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อันนี้ดีดีกว่าและดีที่สุดเห็นไหมครับก็ไอ้แค่เพิ่มคำพูดแล้วได้สิ่งที่ดีที่สุดทำไมเราไม่เอาล่ะก็เช่นเดียวกันยาซากุลลอฮ์ยาซากุลลอฮ์เนี่ย ขอตอบเราตอบแทนตอบแทนอะไรล่ะ ของดีหรือของเลวแต่ถ้าเราบอกว่าญาซากัลลอฮุคอยรอนอันนี้ตอบตอบแทนในของที่ดีเพราะนั้นเพิ่มให้เต็มนะครับญาซากัลลอฮุคอยรอนอย่ากล่าวแค่ญาซากัลลอฮ์แต่เพียงอย่างเดียวผมเห็นเยอะบางทีญาซากัลลอฮ์ญาซากัลลอฮ์คือติดปากเหมือนสลามอะลัยกุมวะอะลัยกุมสลามอะลัยกุม พี่น้องไหนๆเราจะเอาบุญแล้วไหนๆจะให้บุญแล้วให้เต็มเลยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์คนรับเขาก็วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เห็นไหมครับดีดีกว่าเอาดีที่สุดเช่นเดียวกันญาซากัลลอฮ์ตอบแทนไม่รู้ตอบแทนอะไรญาซากัลลอฮุคอยรันอ่าตอบแทนในสิ่งที่ดีอันนี้ฝากเลยนะครับก็ต้องกดไลค์กดแชร์พี่น้องเพราะบางทีพวกเราพลั้งเผลอนะฮะหรือบางทีไม่ทราบแต่วันนี้มันนำเสนอเพื่อให้ทราบแล้วผมเองก็ต้องเตือนบางทีผมก็ญาซากัลลอฮ์ยังเขา แต่เด็กนี่ผมต้องให้พูดเต็มเลยนะครับญาซากุมุลลอฮุคอยรอนขอบคุณทุกท่านที่มาและขอรับตอบแทนพวกท่านด้วยนะครับก็ผมก็ขอบคุณพี่น้องญาซากุลลอฮุคอยรอนที่พี่น้องนั้นได้ร่วมกันนะครับร่วมกันติดตามรายการของเราเพื่อให้รายการของเรานั้นนะครับทำงานก็จะมีกำลังใจนะครับวันนี้พี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการแนะนำพวกเราด้วยวันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์